เคยสงสัยไหมครับ หัวปลาสลิด มันหายไปไหน
เชี่ย ตัวหนึ่ง คนหลงรสสาระตั้มสวัสดีครับอ่าตอนนี้ก็เป็นการออกกองครั้งแรกของพวกเราในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าเทปนี้จะดองไป นานแค่ไหน ถ้าเกิดรอทีมตัดต่ออาจจะใช้เวลาอีกประมาณ สอง ปีนะครับ กว่าจะได้ชมพูดเล่นครับ แต่โอเค ตอนนี้เราอยู่กันที่สุพรรณบุรีแล้วและนี่คือบ่อปลาสลิดนั่นเองนะครับ ต้นปีเนี่ยก็มีการวิทน้ำเพื่อเอาปลาสลิดไปขายแล้วก็โอ้บรรยากาศดูแบบ friendly ดูอบอุ่นมากนะครับ อยู่ภายใต้ความปลอดภัยของมาตรฐานสูงสุดอยู่แล้ว แต่ว่าตรงนี้เนี่ยต้นปีเขาบอกว่าในบ่อประมาณ สิบเจ็ด ไร่เนี่ยมีปลาถึง เจ็ดสิบ ตันนะครับ คนกรุงเทพส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะเคยทานปลาสลิดเค็มกันอยู่แล้ว แต่จะมีสักกี่คนที่เคยเห็นว่าปลาสลิดหน้าตาเป็นยังไง วันนี้เนี่ยคนของเราอยากพามาให้ทุกคนเห็นที่มาที่ไปของปลาสลิดตั้งแต่ต้นนะครับ ตั้งแต่ว่าจับปลายังไงไปทำเค็มยังไงนะครับว่าเวอร์ชั่นของสาระตั้มเนี่ยจะทำเค็มออกมาเป็นแบบไหนและจะไปประกอบเป็นเมนูยังไง แน่นอนเรามาสุพรรณเนี่ยจะไม่ทักทายกลุ่มคนกลุ่มนี้ก็คงไม่ได้ ก็มาหาพี่ๆเขาอีกแล้วชวนมาร่วมสนุกกันนะครับแน่ สวัสดีครับอาทีมงานสุพรรณสวัสดีครับเอ้าเชฟโจ้มาอยู่สุพรรณแล้วเหรอ
ใช่ครับผม
<laughs> วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมารอคัดซื้อปลาสลิดออกจากบ่อ
ปลาสลิดมาอยู่สุพรรณแล้วเหรอพี่นึกว่าสลิดบางบ่อ
อ่าอันนี้บ่อสุพรรณครับไม่ใช่บางบ่อครับบ่อสุพรรณ
สลิดบ่อสุพรรณ เอาต่อพี่ต่อ
ได้ป่ะมุกนี้ได้ป่ะ โอ้เมมเต็มเมมเต็ม
เต็มเต็มเต็มสุพรรณก็เต็มเหมือนกันเจอเงี้ย
เต็มเหมือนกัน
งงเลยไปไม่ถูก
<laughs> ตอนนี้เขากำลังทยอยใช้เครื่องดูดน้ำออกอยู่ก็ใช้กังหันเนี่ยเพื่อตีปลาขึ้นมา แต่ตรงนั้นเนี่ยเรียกว่ามันเป็นการจับปลาที่ค่อนข้างสบายก็ง่ายเกินไปเพราะฉะนั้นพวกเรา
เอ้า ไม่ดีเหรอพี่
ก็อย่างที่บอกไงเราต้องลำบากคนถึงจะดูเออทำอะไรสบายๆไม่มีใครดู
แหมคอมเมนต์ให้ดู ขอสบายบ้างไม่ได้เหรอครับ
<laughs> นั่นสินะ
เออ
ซี อี โอ ลุยนา
เออ
กูจะจับปลาได้ไหมเนี่ยสักพักเริ่มสงสัยว่าตกลงเนี่ยเป็นชาวนาหรือเป็น ซี อี โอ งงงในชีวิตกูละก็เดี๋ยวแบ่งทีมแล้วก็ลุยบ่อปลาสลิดกัน เดี๋ยวฝากเชฟโจ้ผมคิดว่าอยากให้เป็นความรู้หน่อยแล้วกันว่าระบบจับปลาสลิดผมว่าน่าสนใจมากเลยนะอ่าเดี๋ยวเชฟโจ้ไปกับไปกับพี่นาฏนะคุยกับเจ้าของบ่อหน่อยว่าที่เขาทำกันเนี่ยทำไมเขาต้องถือเคล็ดว่าต้องวันที่สองอยากรู้เหมือนกันตอนแรกผมจะมาถ่าย
อ่าที่เขาใช้
อี พี นี้ตั้งนานแล้วนะเขาบอกว่าไม่ได้ต้องรอวันที่สองไหนเชฟโจ้พาไปชมหน่อยไปไปไป
ได้ครับ โอเค นี่ก็เดี๋ยวเรามาลองสอบถามดูแล้วกันนี่ จะเห็นได้ว่าตอนนี้น้ำในนาในในในบ่อปลาสลิดเขาก็เริ่มแห้งเงี้ยเริ่มเห็นดินเห็นอะไรแล้วแต่ที่น่าสนใจอ่ะอย่างที่พี่ตั้มบอกคือ ระบบในการจับของเขาเนี่ยมันดูน่าสนใจมากเลยเขาใช้รหัสในการจับเดี๋ยวลองไปสอบถามเขาดูแล้วกันว่ามันลักษณะการทำงานมันเป็นยังไงอ๋อนี่คือพี่เจ้าของบ่อสวัสดีครับ วันนี้มารบกวนสถานที่ไม่พอมาขอความรู้ด้วย เห็นวิธีการจับปลาแบบแปลกๆผมอยากได้ความรู้เฉยว่าเนี่ยคือเขาเรียกอะไรทำงานยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ ลักษณะการทำงานนะ อ่ะ
อ๋อ
ขอความรู้หน่อยครับขอความรู้หน่อย
แล้วที่รู้นี่รหัสเนี่ย
อ่า
อันนี้มันก็รหัส อันนี้กำลังปั่นนะคะ รหัสปั่นปั่นน้ำปั่น
อ๋อนี่คือมันเป็นเป็นรหัสน้ำ
เป็นรหัสแล้วพอนั้นเขาก็จะปั่นปลาขึ้นมาค่ะ
อ่าครับ เหมือนเป็นเทคโนโลยีที่ประยุกต์โดยการที่ใช้รหัสน้ำเนี่ยที่เห็นอ่
ของโบราณ
ใช่ใช่
าเสร็จแล้วนี่คือเห็นมี
แล้วฉีดแล้วก็ฉีดลงลงลงเปเลยค่ะ
อ๋อและนี่ก็มีบ่อพักอีกต่างหาก
ใช่ค่ะ
มีบ่อพักอีกอันหนึ่งเพื่อที่จะแบบปลาขึ้นมาก็คัดลงบ่อ
ใช่ค่ะคัดแยก้ไซส์ไปเลยทั้งเล็กทั้งใหญ่
โอ อ๋อคือเราคัดไซส์ตอนมันขึ้นมาเลย
ใช่ค่ะ
คือในบ่อเนี่ยเขาจะทำไว้เป็นร่องน้ำ
ทำเป็นร่อง
เป็นร่องน้ำเป็นคูน้ำอะครับเป็นคูน้ำอยู่ในบ่อเสร็จแล้วเนี่ยใน
อ่าให้
ร่องปลาจะไปรวมอยู่ในร่อง
อ่า
ไม้เป็นร่องก็ดันขึ้นมาปั่นขึ้นมา
ก็ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีคนหลงรถแล้วกันว่าเป็นยังไงสู้กังหันได้เปล่า
อ่าใช่ใช่ใช่
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ค่ะเป็นค่ะ
หลังจากที่บินโดรนเตรียมตรงเตรียมตัวว่าจะไปคัดปลากันน้ำก็ยังไม่แห้งอยู่ดีครับก็เริ่มละถือว่าอยู่ในระดับน่าจะประมาณสักเข่าๆได้เขาบอกว่าน่าจะเป็นหลักชั่วโมงกว่าปลาจะขึ้นดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวถือว่าให้ที่บ้านได้เห็นสดๆก่อนแล้วกันเราบอกเราจะทำตั้งแต่กรรมวิธีตอนจับนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองไปหามาปลาสลิดเป็นๆมาให้ดูสักสองสามตัวแล้วกันแล้วเดี๋ยวลองมาทอดกินสดๆอยากรู้เหมือนกันว่าปลาสลิดที่ไม่ไม่ไม่ทำเค็ม
ไม่เคยไม่เคย
คือยอมรับว่าเกิดมาเนี่ยไม่เคยกินที่เป็นสดเลยมีแต่เค็มอย่างเดียว
เออก็จริงนะพี่
สงสัยมาตลอดว่าทำไมมันต้องเค็ม
เออผมก็ไม่เคยกินตรงนี้ไม่เคยกินเหมือนกันนะ
เนาะ คือปลาสลิดมาถึงมันมันแปรรูปมาแล้วอะ
ใช่หน้าตาเป็นยังไงยังไม่รู้เลย
ใช่
คืออีกนิดหนึ่งอาจจะคิดว่าปลาสลิดเนี่ยมันเกิดในซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วอะไม่เคยเห็นในธรรมชาติเลยไงวันนี้เดี๋ยวคนโอโนพาไปชมกันเดี๋ยวก็แบ่งทีมกันดีกว่าครับเดี๋ยวทีมหนึ่งเชฟโจ้นำทีมก็ได้ช่วยเซตพื้นที่ไว้ทอดปลา
ครับผม
นะครับเตรียมของเตรียมอะไรให้หน่อยแล้วก็เดี๋ยวอีกสักครึ่งหนึ่งไปกับผมไหม
ผมขอเสียสละเลย
เย
อยู่ช่วยเชฟ้โจ้ครับ
สุดยอดเอา อีหลี
ผมส่งคนนี้เลยครับหัวหน้าทีมไคจินไปกับกับหัวหน้าทีมสุพรรณไปครับผม โอเคครับโอเคตามนี้ครับ
<laughs>
อ่าโอเคได้ได้ได้ไป้
โอ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปจับปลาสลิดกัน อันนี้ก็เป็นบ่อเลี้ยงนะครับเพราะฉะนั้นการจับก็คงไม่ได้ถึงกับพิเศษหรือยาก อะไรมากแต่ว่าอยากให้เห็นว่ากว่าจะไปเป็นปลาสลิดเค็มอ่ะปลาสลิดมันไม่ได้เกิดมาแล้วตัดหัวมาแล้วควักไส้มาแล้วนะครับมันก็เป็นปลาที่มีหน้าตา ที่เป็นเอกลักษณ์ของมันพอสมควรเหมือนกัน อ้าวเฮ้ยตัวละอุเชี่ยเฮ้ยตัวละอุเชี่ย ตอนนี้เดินไม่ได้เลยครับแป๊บนึง
ถอดเลยก็ได้
ดึงไม่ออกแป๊บนึง เพียงงานงอกฮะโอเค รองเท้าหาย
ขึ้นไหม
มีความสุขมากใช่ไหม เนี่ยได้ปลารองเท้าใส่รองเท้าไปก่อนเออ เออเออเออ เออ เออ โอเค นี่ตัวนึง นี่ต้องใช้สุ่ม จานบอมอย่าเพิ่งเดินไกลเฮ้ยรองเท้าติด ตัวนึง แต่ต้องใช้น้ำล้างหน่อยนะครับ โอ้แต่อยู่อยู่ในกับขี้เลนอาจจะเอาหน้าตาให้ดูแต่ว่า อาจจะยากไปหน่อยนะเดี๋ยวต้องไปล้างน้ำนิดหนึ่ง อ่ะได้ตัวแล้ว โอเคขออนุญาตจับน้องล้างดีๆนิดนึงนะครับ นี่
何？お前はもう死んでいる。
เรียบร้อย มาครับเชิญครับเชิญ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 เต็มตาเลยนะอุ้ยนะอุ้ย <laughs> อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ยังอยู่เปล่า โอ้ยมันจะเก่งไปไหนเนี่ย มา นี่นะครับปลาสลิดเรียกว่าแทบจะโตเต็มวัยจะหน้าตาเป็นอย่างนี้อ่านี่นะครับปลาสลิดภาษาอังกฤษคือเป็นปลาของตระกูลโกรามี่นั่นเองนะครับตัวไหนเป๊ะๆขอกลับไปเช็คอีกทีนึงแต่ก็เป็นตระกูลญาติของพวกปลากระดี่แล้วก็ปลาแรดนั่นเองนะครับเอกลักษณ์ของปลาตระกูลเนี้ยคือนี่ครีบด้านล่างตรงนี้ของเขานะครับที่จะเป็นเหมือนหนวดออกพานออกมาตรงนี้ครับตรงนี้เนี่ยความจริงเชฟผมได้กระซิบบอกผมว่าตรงนี้สามารถตัดไปทำเป็นกันเชียงปลาสลิดได้อ่าอาจจะเป็นอีกหนึ่งส่วนในการเรียกว่าใช้ทุกส่วนของปลาให้คุ้มค่าที่เราไปใช้ได้ส่วนตัวของเขานะครับไข่ก็กินได้ไขมันมากนะครับแล้วก็ปกติก็คือจะตัดหัวตัดไส้ออกแล้วก็ไปตากเค็มเนาะจานบอมเอาไปทอดโอ้อร่อยมากนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันว่าตัวนี้ก็จะแปลสภาพเป็นเมนูอะไรได้บ้าง สุดยอดครับอ้าว <laughs>
เดี๋ยวเราจะ set up ครัวตรงนี้ทอดปลาสลิด
ปลาสลิดที่ไหนครับ
ที่ บ่อนี้แหละครับ
ครับผมครับ
<laughs> ที่สุพรรณแหมคุณ แหมมาสุพรรณทั้งทีจะไม่กินปลาสลิดได้ไง
เชฟโจ้ครับผมขอถามนะครับ หน้าปลาสลิดเป็นยังไงครับ
อันนี้คือเท่าที่ผมนั่นมาเขาบอกว่าปลาสลิดอ่าสปีชีส์เดียวกันกับพวกปลากระดี่
เหมือนกัน
หน้าตาน่าจะคล้ายคลึงกัน
หน้าตามันจะเป็น
เหมือนกันเลยแต่ว่า
ทำไมเดฟจังอ่ะ
หาเรื่องกูอีกแล้ว
แซวเล่นแซวเล่นเอ้ยเดี๋ยวเรามา set up ครัวหลังจากเดี๋ยวรอทีมโน้นเขาไปจับปลามาให้เรา
อ่า
เดี๋ยวเรามาทอดสลิดกินสดๆกันว่าเป็นไง ก็ไม่มีอะไรมาก แค่ทอดปลาเฉยๆหนึ่ง
แต่แดแด แต่แต่แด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  แต่แดแด แต่แต่แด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 
พอพอแล้ว พอแล้วเจ็บ damage แม่งแรง กรรเชียง
กุนเชียง
กุนเชียง แล้วมาทำอะไรอ่ะ
เออ
เราจะทอดปลาสลิดเฉยๆไม่ใช่เหรอ
แล้วไม่เอากุนเชียงมาไหม
นั่นน่ะดิ เก็บ
นี่เกลืออยู่นี่นะ
ครับผม
โคตรเค็มเลย
จริงอ่ะ
จริง
ไม่เชื่อ
แดกไปแล้วเอาลองสิ
อ่าได้
นี่ทำให้ดูทำให้ดู
ขอแบบกินเกลือแบบรสชาติหวานนะครับ
เป็นไงครับ
หวานมาก
เอาเหรอ
ลองลอง
เดี๋ยวกูหาน้ำตาลก่อน
อืมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนี่อย่าเพิ่งนี่
เออ เอานี้แหละ
อันนี้เลยเหรอ
ลองลอง
โอ้โห
ไอ้
เอางี้เช็ดตัวอยู่เฉยเอาจับมือไว้อ่า
โอ้ยปะโตเอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
องลงองลงองลง องลงขนลุกไอ้เหี้ยพรุ่งนี้ขออนุญาตหยุดงานนะครับหัวหน้า ไปตรวจไตครับ
แต่แดแด
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
แต่แต่
โอเคหลังจาก set up เรียบร้อยเดี๋ยวรอปลาสลิดที่อ่าพี่สารตั้มกับหัวหน้าทีมสุพรรณไปเอามาแล้วเดี๋ยวเรามาจัดการเป็นเมนูทอดปลาสลิดทอดกรอบแบบสดๆไม่ใช่ปลาเค็ม พี่ตั้มครับ เอาไม่ขึ้นมาเหรอ
มาแล้ว
เอา เอา
จะบอกว่าเมื่อกี้สะบัดเต็มตาเลยด้านข้างนะครับตรงนี้
ใครเอา ใครเอาซี อี โอไปทำอะไรมาเนี่ย สาบานว่าพี่ไปจับปลาเนี่ย
ไปนวดสปามั้ง
อ๋อ
<laughs> แต่ดูไซส์ปลาดิเกิดมาแทบจะไม่เคยเห็นปลาสลิดตัวเท่านี้
ก็อ้วนอยู่นะ
เนาะ
อ้วนเชียว
อย่างแน่นอย่างแน่น
ก็อ้วนอยู่นะ เนอะอ้วนเชียวแน่นอย่างแน่น
ดูดิไม่เชื่ออ้วน อ๋อไม่ใช่หมายถึงปลาสลิด
ทางเชฟยุ่นกับเชฟโจ้ตอนนั้นเคยสะกิดบอกความจริงเชฟยุ่นอ่ะเออแต่ให้เครดิตเชฟโจ้ไป
ครับ
ทำไมก็ไม่รู้ตอนนั้นแหละ
นั่นน่ะดิ
อ่ามีเชฟสะกิดผมมาว่าตรงเนี้ยสามารถแยกมาเป็นกรรเชียงปลาสลิดได้ซึ่งเอาไปทอดกรอบอาจะเป็นอีกหนึ่งส่วนที่คนอาจจะตัดทิ้งเลยไม่รู้แปลว่าตรงเนี้ยถ้าเกิดได้มาสดๆอาจจะแปรรูปทำได้อีกหนึ่งเมนูอันนี้เราอาจจะลอง
อ่า อืม
ไปทำด้วยแล้วก็ส่วนตัวปลาสลิดเนี่ยแน่นอนทำเค็มเนี่ยอร่อยกับเบอร์ต้นๆเลยนะส่วนตัวชอบมากอืม
น่าจะกรอบน่าดูอะพี่ผมเองก็ไม่เคยกิน
อ่ะ อันนี้คือถ้าแบบทำเค็มเคยกินสิ
เคยกินทำเค็มแต่
อ่าแต่ไม่เคยกินสดๆอ่างั้นเดี๋ยววันนี้นะครับเรามาลองกินแบบปลาสลิดยังไม่เค็มอ่ะเป็นปลาสลิดสดนะครับแต่ไม่ได้กินสดซาชิมินะ
อ่า
<laughs> ไม่ใช่สดซาชิมินะเราเอาไปทอดสดๆเนี่ยแล้วเรามารีวิวกันว่ารสชาติเป็นยังไงแต่เชฟโจ้รบกวนเดี๋ยวช่วยกันล้างปลาแล้วก็ไปทอดปลาสลิดกันดีกว่าเย้
อยากกินซีฟู้ดร้านเวเปอร์ไม่ต้องกังวลค่าส่ง เพียงสั่งตรงมาที่เบอร์ด้านล่างนี้ เราพร้อมส่งความอิ่มอร่อยฟรีทั่วกรุงเทพและปริมณฑล
เฮ้ยเฮ้ย บ้าจะทำปลา เฮ้ย มันยังเป็นๆอันนี้เขาเรียกว่าสลิดลายเสือปะ
ไปไม่เป็นเลย
ดูลายมันนี่สวยนะ
ไปทันบอกเลย
แทงไว้ก่อนเข้าไปก่อน ว่าแทงไม่เข้า
แล้วไปเช็คปลาไหลอ่ะ
ว้าวโอ้ออกมาก็ดูดี นะครับอ่าผมเติมสาระเพิ่มนิดนึงอ่าก็เมื่อกี้แอบไปหาข้อมูลมานะครับบอกตระกูลโกรามี่ถูกต้องครับภาษาอังกฤษเรียกว่า snake skin gourami ซึ่งแปลว่า
ไม่รู้ครับ
<laughs> เชโจ้
เชฟโจ้ครับ
snake skin
เหมือน skinhead นะพี่ <laughs> เอาไม่เหมือนหรอ
อ่าได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
อ๋อเห็นมันคล้าย
คล้ายๆคือ skin คือหนังไง
ๆอ๋อ
หนังงู อ่า snake คืองูเนี่ยแหละครับ snake skin gourami เพราะว่าลายเขาอะจะเห็นตอนอยู่แบบเป็นๆตอนเราล้างโคลนออกไปแล้วเนี่ยนะว่าเนื้อเขาว่ามีลายที่คล้ายๆกับเหมือนตระกูลพวกงูหลามเบาๆอ่าอาจจะเป็นที่มาของชื่อนะครับอ่าก็ให้ความรู้ตรงนี้ถือว่าเป็นตระกูลปลากระดี่นะครับที่มีขนาดกลางนะครับไม่ถือว่าใหญ่แต่ว่าเมื่อเทียบกับญาติเขาเช่นปลากระดี่ตัวเล็กก็ถือว่าก็ถือกระดี่ที่เต็มที่แค่นี้มั้ง วันนี้เราก็ลองทอดง่ายๆเลยไม่ปรุงนะก็จะใส่เกลือหน่อยไหมหรือไม่เอาเลย
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวโรยเกลือนิดนึงครับ
เกลือนิดเดียวเนาะ ท่านไหนครับเชฟยุ่นแชร์ความรู้หน่อยกันเชียงเนี่ยมันแยกออกมาได้เลยไหมตอนนี้
กันเชียงใช่ไหมครับ มันต้องแล่ติดแล่ออก แล่ติดเนื้อหน่อยครับ
เมื่อกี้ผมเห็นใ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 นเนี้ยมีอยู่อ่ะพี่
อะไร
เออ
กันเชียงอ่ะ
น้ำมันกุนเชียง
เอาเหรอ อ๋อ
ครับ
อ๋อ
ขอบคุณครับบ้างปลาต่อไปเถอะครับ
เอาครับ
งั้นเราสามารถลองแยกชิมตอนนี้ได้เลยไหม
ได้ครับ ทดลองดูได้ครับ
อ่าแล้วเชฟโจ้จะสามารถแยกให้เราได้ไหมครับ
เชฟโจ้มี skill น่าจะทำได้อยู่แล้ว
ดูพี่มั่นใจจัง
หนึ่งตัวทำไมต้องทำเสียงสั่นทำไมต้องทำปากสั่นสองคนนะ
ก็ไข่ยังแตกเลยพี่นะภาษาอะไรกันเชียง
สาธิตให้ผู้ชมดูหน่อยว่าปกติเนี่ยเอาหัวออกเอากันเชียงออกอะไอ้ที่มันเหลืออยู่อะที่เราคุ้นเคยอะเดี๋ยวคนจะบอกว่าใช่หรอมันใช่ปลาสลิดเค็มจริงหรอ
เออ
อ่าเนี่ย แปลสภาพตัดให้ดูหน่อย อย่าบอกนะว่าเชฟโจ้ทำไม่ได้ก็ต้องให้เชฟยุ่นออกแรงเอง
ขอพื้นที่สื่อให้เชฟยุ่นหน่อย
เริ่มอยู่เป็น
อ๋อนี่ไข่อยู่นี่พี่
อ๋อไหนดูพวงมันหน่อย โอ้โหยากว่ะ
เครื่องในเขาอยู่แค่ตรงเนี้ยนิดเดียวแต่ไข่เขาอยู่อย่างเงี้ย
คือไข่ใหญ่ว่างั้น
ครับไข่ใหญ่
ครับ
ผ่ามาเมื่อกี้เนี่ยโหตกใจเลย
ใส่ได้นะ
ทำไมไข่ใหญ่เหมือนกูเลยวะ โอเคโอเคกลับมาดีก่อนกันเชียงคือส่วนที่มันติดไม้เท้านี้ถูกไหมที่พี่พูดถึง
ใช่ได้ให้เชฟยุ่นชี้เชฟยุ่นชี้
อ่า
นี่นี่ช่วงล่างช่วงล่างเนี่ยครับ
เป้า
แล่ติดเนื้อเหมือนแบบบางขึ้นมาให้มันติดเนื้อเหมือนกันเชียงปลากายที่เขามาทอดกรอบ
อ๋อเชิง
เชียงปลากายประมาณนั้น
เชิงประกาย
โอ้เรียกผิดกระจุยกระจาย
อ๋อต้อง ต้องแล่ออกมาเหรอ
ใช่ครับแล่สองฝั่งเหมือนให้มันติดเนื้อด้านล่างนี่ไว้
ถ้างั้นอ่ะ
คุยภาษาไทยเชฟโจ้เขาอาจจะไม่เข้าใจเขาต้องใช้แบบเขาเป็นเชฟร้านอาหารญี่ปุ่นไง
ผมนึกว่ากันเชียงปูอะไร
มันเหมือนเอนกาวา
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวไม่รู้เลยฮะเสือแก๊สเสือแก๊ส
<laughs> เออ อ๋อมันมีเอนกาวะอยู่ตรงนี้อืม
อ่า
ได้
อ่าลองเอาหัวออกสำเนาถูกต้องหนึ่งตัว
อันนี้ก็จะเป็นปลาสลิดที่เราคุ้นเคย
นี่ ยัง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 ไม่คุ้นเพราะว่าเชิงนี่เขาเอาออกด้วยนี่
ปะ
ไม่ไม่ไม่ครับถ้า
อ๋อเขา
ไม่เอา
เป็นตัวถ้าตากเป็นตัวเขาไม่เอาเชิงออกครับตากทั้งตัว
อ๋อ
ใช่แต่มันจะแบบมันเรียบติดไปกับตัวอย่างเงี้ย
เลยครับ ใช่แล้ว เวลาเขาตากปุ๊บเขาก็จะเอาปลาเอาเอาเงี้ยงตรงเนี้ยเกี่ยวแล้วก็ลูดเพื่อให้ครีบมันอะบานออกเวลาตาก
อ๋
มันก็จะดูครีบมันบานออกตัวมันจะดู
อืมดูตัวใหญ่ขึ้น
อ
ใช่
อ๋อ
อ๋อ โอเค
มันต้องต้องคลี่มันออกมันจะได้ดูตัวใหญ่ขึ้นใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขี้
ไอ้คนละขี้กันพี่
อ่ะไหนก็ลองเลาะ ไอ้กันเชียงเนี่ยออกมาดูหน่อยได้ไหม
<laughs> อันนี้เนี่ยเหรอ
ใช่อันเนี้ยเหรอ
คือในความหมายของพี่ยุ่นเชิงตัวเนี้ยคือมันสามารถทอดกรอบและกินได้ทั้งอันเลย
อันเลย
อ่า
แต่ว่าตรงเนี้ยมันจะมี เส้นเหมือนแข็งๆเหมือนก้างใหญ่อ่ะ
อ่ามันจะมีอยู่ตรงหัวหน่อยนึงแ
อ่ะจะมีมันจะมีหัวอยู่
งั้นตัดตรงนั้นออก
ต่ส่วนแต่ส่วนตรงนี้เนี่ยดูแล้วคือแต่มันก็ดูเหมือนเป็นริ้วเอนกาวะจริงๆนะพี่
อ่างั้น เนาะ
เนี่ย
สำหรับใครที่ไม่รู้นะครับแปลหน่อยนี่ก็เด็กนอกเด็กนอกนะครับ
อ่าอีกแล้ว
จบมาจากยามากุจินะครับเลยสามารถพูดภาษาญี่ปุ่นได้เอนกาวะเนี่ยเคยได้ยินไหม
ไม่เคยครับ
เอนกาวะคือเชิงครีบของปลาตาเดียวญี่ปุ่น
<laughs> อ่า
อ่าของฮิราเมะเขาเรียกเอนกาวะนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเชฟชาวญี่ปุ่นนิยมที่จะเลาะออกมาอ่าเอาแบบไม่ติดกระดูกเลยเป็นแบบเหมือนชั้นไขมันตรงครีบเนี่ยแล้วกล้ามเนื้อตรงนี้เวลาเผาไฟนะมันจะมีไขมันออกมาละลายนุ่มนะหวานมันมากนี่ก็คือเอนกาวะปลาสลิดนั่นเองโอ้ไม่ธรรมดา โอเค พวกเราไว้ใจเชฟโจ้เนาะ
ครับผม
อันนั้นไม่ไว้ใจพี่
โอ้สีดีขอหนึ่ง story
โอ้
ไปหน่อย
มันไม่มีหูนะ
แม่งเฮ้ยอะไรแทงขา
อ๋อ นี่ไง
อะไรเอ่ย
โอ
นั่นมันหูพี่
้ แต่ส่วนตัวนะผมตื่นเต้นกับตรงนี้ ไม่เคยกินไม่เคยกิน
ไม่เคยทอดแยกมากิน
ใช่คือเคยกินแต่รวมกันไปแล้วแต่อยากรู้ว่าแยกอ่ะมันมันมันจะกลายเป็นมิติรสชาติที่แตกต่างไหมอ๋อ เมื่อกี้ตรงข้างนอกยังทอดอยู่แต่ดูแล้วเตาแก๊สปิกนิกเราเจออากาศเย็นน่าจะทำให้สลิดสดบวมน้ำมันต้องมา ขอ อ่ะ
แก๊ส
ยืมเตาของทางเจ้าของบ่อนะครับ โอ้
แน่
เฮ้ยดูดีดูดีดูดี
ขอบคุณครับ
พูดถึงปลาพูดถึงปลา อ่าอันนี้คือที่เราคุ้นเคยหน้าตาปลาสลิดปกติอันนี้คือลองทอดสดๆทั้งตัวนะครับและอันนี้คือกันเชียงปลาสลิดที่ว่ากันว่าทานได้ทั้งทั้งส่วนแล้วจะกรอบเดี๋ยวต้องมาลองรีวิวดูเชิญครับ น่ากลายเป็นว่าจุดที่โดยปกติ ไม่ได้ทานกันอ่ะเป็นส่วนแรกที่อาจารย์บอมแอบจั่วก่อนเลยสังเกตการคนกินเป็นมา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 
หัวหัวหัว
โอ้โห
อุ้ย
เฮ้ยอะไรอาจารย์มองกินอะไรอ่ะ
เอ เอส เอ็ม อาร์
หัวเลยอ่ะ
โคตรกรอบ
โอ้โหเสียงดังกรวบเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ย
ลองนี่ลองนี่
อ่ะหัวปลาสลิดนะครับสิ่งที่เรามักจะไม่เคยเห็นกันเวลากลายเป็นปลาสลิดเค็ม อือหือ
ได้เลย ได้เลยนะหัวนะ
อือหือ
ไงพี่
ทางปาก
อ้าว
อืม
ไม่เลว
ไม่คาวนะไม่คาวนะหัวไม่คาวแล้วก็ไม่มีกลิ่นแบบอย่างที่เราคิดเอาไว้ว่าหัวมันต้อง นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอ่า
มีกลิ่นดินกลิ่นโน่นกลิ่นนี่ใช่ไหมอืม
อืม
ไม่มีนะ อร่อยนะ
ครั้งแรกในชีวิตกับการกินหัวปลาสลิดไม่มีกลิ่นดินไม่มีกลิ่นคาว
อ่า ใช่
ไม่มีกลิ่นอะไรที่ทอดมาแล้วการทอดจะไม่ทำให้หายไปอ่ะไม่ต่างจะกินเนื้อปลากระพงขาวกรอบๆเลยครับส่วนตัวนะอารมณ์อ่ะปลาทอดดีเหมือนกันเลย
เนาะ
อารมณ์เนื้อเป็นไงพี่หัวเป็นงั้นเลยนะ อารมณ์เนื้อปลาตรงเนี้ยเป็นยังไงหัวเป็นอย่างนั้นเลยรสชาติเดียวกับเนื้อเลย
อืม
ไม่ไม่เพี้ยนเลย
อืม
ไม่ต่างจากเนื้อเลยเนื้อที่ทอดตรงนี้ไม่ต่างเลยบอกเลย
นะ มันมีความบางกว่านิดหนึ่งเนาะอูแต่มันมากอ่ะคือเป็นปลาที่มันมากนะ
อ่าใช่
อือหือ
โอ้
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 โหดีอ่ะ
นี่ขนาดเราเรียกว่าผ่าเป็นตัวนะเกิดมาว่ากินทั้งหัวเป็นทั้งหัวครับเมื่อกี้หัวไปละขอชิมเนื้อหน่อยดีกว่า
อืมตัวกับมันคือสดสดแล้วรสชาติดีมากเลยนะ
อืมหัวมันมากเลยนะ
หืม
อืม
หืมชิมเนื้อยัง
อร่อย ยังเลยครับ
ลองลองต้องลองกินเนื้อเลยอ่ะ
อืม
แบบเดียวกันเลย
เชฟโจ้ครับตักเลย
นี่
ไม่ไม่ต่างจากหัวเลย
ผมมี ส่วนตัว
นี่มีส่วนตัว
<laughs> มีส่วนตัวครับผม
ช่วงนี้ต้องช้อนใครช้อนมันช้อนมันนะครับ
ใช่แล้ว
ภาษาทำไมเอา ฟู
มาก
บางแต่มัน
ใช่
เนาะ เฮ้ยเนื้อดีแบบดีมาก
ดีมากเลยอะครับเนี่ย
ดีมาก กลายเป็นว่าคำสันนิษฐานที่เริ่มรู้สึกแล้วก็คือว่าอาจจะเป็นที่ว่าปลาชนิดนี้ครับเวลาเลี้ยงกันทีอ่ะเลี้ยงในปริมาณบ่อที่ใหญ่มากเราต้องห้ามลืมว่ากว่าจะเอาปลาขึ้นมาปลาระดับ ยี่สิบห้าถึงเจ็ดสิบ ตัน ตันนะครับไม่ใช่กิโลนะ
ใช่
ไม่ใช่ยี่สิบห้ากิโลไม่ใช่สองร้อยกิโล เจ็ดพันกิโล
ใช่
เนี่ยครับเอาขึ้นมาทีการถนอมให้คุณภาพเป๊ะอย่างเงี้ยก็อาจจะยากแต่พอตั้งใจทำอ่ะมันก็แสดงให้เห็นอีกแล้วเนอะว่าวัตถุดิบถ้าเราใส่ใจตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำอ่ะโอ้เนี่ยผมกล้าเอาไปวัดกับปลาทอดดีๆเกือบจะที่ไหนก็ได้ปลาทะเลก็สู้ได้อ่ะเอาจริงๆ
อืม
เนาะอ่ะก็ขออีกหนึ่งอย่างครับอันเนี้ยขอใช้มือชิ้นแรกเลยนี่สิ่งที่
อ่า
เชฟยุ่นเราขายไว้นี่กันเชียง ปลาสลิดครั้งแรกในชีวิตผมขออนุญาตนะครับเปิดประเดิมเลย อืม
ฉ่ำด้วยน้ำมัน
อื้อหือ
ฉ่ำด้วยมันอะ
เออนี่คืออร่อย
แบ่งแบ่งครึ่งแล้วชิมมันได้ครับ
ขออนุญาตนะครับ
คือ
นะครับ
อ่ะผมเสียสละให้จาน
พอใส่เกลือออกมาเหมือนกินแบบเหมือนปลากรอบเค็มกำลังดีอ่ะ
แต่หน้าตาก็ดูไม่เลวนะพี่
เนาะ พอนึง เนาะ
อืม
รู้สึกเหมือนแบบอารมณ์เหมือนพวกปลาวงอ่ะ
อ๋อ
ได้อารมณ์นั้นเลยเนาะโดยเฉพาะส่วนที่เป็นครีบฝั่งเนี้ยครับ ผมรู้สึกว่า กรอบเป็นพิเศษแล้วมันมาก
เนื้อกับก้างอยู่ข้างในมันกรอบพอดี แต่ไอ้ส่วนครีบที่อยู่ข้างนอกอ่ะ
อืม
มันโดนความไหม้ของน้ำมันไปหน่อยนึง มันก็ได้อีกเทสหนึ่งนะ
อืม
หอม
ไม่รู้เลยว่ารู้ไม่รู้เลยว่ามันมีก้างอยู่ข้างใน
หอมมาก
ปกติเราจะได้ยินว่าเนื้อวัวเนี่ยแยกส่วนได้หลายอย่างแต่ว่าปลาอย่างเงี้ยก็แยกได้เนาะ
ใช่ ใช่ใช่
อืม
ตอนแรกที่ พี่ตั้มจับขึ้นมา
อืม
ผมคิดว่าต้องมีกลิ่นโคลนแน่นอน
ใช่ไหม
เพราะว่าล้างนี่ไม่ได้ล้างแล้วไม่ได้ล้างดีเดย์อะไรกันเลย
อ่าใช่คือเราไม่มีเวลาเยอะแหละที่ลงไปกับอาจารย์บอมคือแบบแป๊บแป๊บอะยังแบบโคลนเต็มยกขึ้นมาเนี่ยยอมรับนะในฐานะคนที่แบบกำลังจะกินเห็นที่มามันนะก็แบบเออ
ใช่
คิดในใจนิดนึงอะโอ้โห
นะ
โคลนแน่นๆแน่นๆ
อ่า
พี่ลงไปจับ
จะรอดไหมเนี่ย
ยังคิดว่าเลยว่า
พี่ลงไปจับในโคลน
ยังคิดว่า
เมื่อกี้ตอนที่ผมนั่งหั่นอ่ะ ยังมีกลิ่นโคลนลอยเลยอ่ะ
แต่ว่ามันไม่มี
เออ
เออ
กลิ่นโคลนมาเลยเนี่ยผมยังงง
มันหายไปหมดเลย
โอ้โอเคครับโอ้กินไปเนี่ยปลาสลิดสดรู้สึกได้ไอเดียในหัวที่อยากทดลองสร้างเป็นเมนูใหม่เพียบเลยยังไงวันนี้เนี่ยก็เดี๋ยวขึ้น Facebook ทุกคนแล้วก็ให้ฝากพื้นที่สื่อซะหน่อยอ่ะ
โอเคครับโอเคครับได้ครับ
ครับผมใครชอบติดตามทีมสุพรรณต้องยังไงเอ่ย
ก็ฝากนะครับช่องช่อง YouTube นะครับผมสามครัวหัวสุพรรณนะครับผมผลงานอาจจะน้อยหน่อยแต่ว่ารอยนิดนึงครับผมกำลังจะมีมาเรื่อยๆนะครับผม
ขอบคุณมากๆสำหรับวิชาวันนี้ขอบคุณที่พาพวกเรามาตะลุยเหมือนเดิมแล้วบรรยากาศบ่อไว้ดีมากอันนี้ก็ขอบคุณพี่สกลที่ช่วยแนะนำบ่อมาให้นะครับยังไงก็ได้เห็นกันแล้วนะครับว่าปลาสลิดตั้งแต่เป็นๆจนกลายมาเป็นปลาสลิดทอดเนี่ยมันเป็นยังไงอ่าเดี๋ยวมาติดตามดูต่อไปแล้วกันว่าจะไปได้ไกลกว่านี้ขนาดไหนยังไงก็ฝากกดแชร์กด subscribe อยากเห็นพวกเรานำเสนอที่มาที่ไปของวัตถุดิบแนวไหนอยากเห็นทีมสุพรรณมาแจมหรือพาพวกผมพาพวกพี่ภูมิไปทำอะไรก็คอมเมนต์ไปข้างล่างเยอะๆนะครับทุกกำลังใจสำคัญจะพยายามอ่านแล้วก็หาอะไรใหม่ๆมานำเสนอนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกัน
ครับ
อี พี หน้าสวัสดีครับ ลุยโคลนตามหาวัตถุดิบทำอาหารกินมื้อดึกทีมสุพรรณ
อ่า
วี เอส ทีมตกเองนั่นเองพอไคจิน เชฟโจ้ไหวไหมครับ
อ้าว เจอแล้ว เจอแล้ว เจอแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย